เรื่องผีหมู่บ้านร้างกลางเมือง ในย่านใจกลางเมืองใหญ่มีหมู่บ้านร้างเล็กๆซ่อนตัวอยู่ หลังตึกระฟ้าหมู่บ้านนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปีด้วยข่าวลือว่าครอบครัวที่ย้ายมาอยู่ต่างประสบเคราะห์ร้ายทุกครอบครัวบางคนเสียชีวิตอย่างลึกลับบางคนก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หมู่บ้านนี้ดูเหมือนจะถูกลืมไปแล้ว นักข่าวหนุ่มผู้ชอบเสาะหาความลึกลับกล่าว ขณะขับรถมายังสถานที่เป้าหมาย เขาได้รับภารกิจจากบรรณาธิการให้ค้นหาเบื้องหลังหมู่บ้านนี้ และนำเสนอเป็นข่าวพิเศษ บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านร้างดูแตกต่างจากหลังอื่นแม้ภายนอกจะเต็มไปด้วยเถาวัลย์แต่หน้าต่างกลับสะอาดราวกับมีคนอยู่นัดยืนมองมันด้วยความสงสัย ขณะเดินเข้าไปเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากในบ้าน ช่วยด้วย เสียงนั้นทำให้เขาขนลุก นัดตัดสินใจเข้าไปสำรวจภายในบ้านเต็มไปด้วยฝุ่น และของใช้ที่ดูเหมือนเจ้าของจะรีบร้อน จากไปโต๊ะอาหาร ยังมีจานชามวางอยู่แต่สิ่งที่ทำให้เขาช็อกคือภาพครอบครัวบนผนังที่มีรูปหน้าซ้อนทับอย่างผิดธรรมชาติ คืนนั้นนัดกลับมาที่บ้านพร้อมข้อมูลมากมาย แต่ยิ่งเขาศึกษาหลักฐานเสียงกระซิบแปลกๆ ก็เริ่มดังขึ้นในห้องของเขาเสียงนั้นเหมือนกับในบ้านหมายเลข 12 พวกเขาจะกลับมา นัดรู้สึกได้ว่ามีเงาดำเคลื่อนไหว ในมุมห้องเขารีบเปิดไฟแต่ไม่พบสิ่งใด ทว่าบนโต๊ะทำงานกลับมีรอยขีดเขียนด้วยเล็บว่า อย่ากลับไป นัดตัดสินใจกลับไปยังหมู่บ้านอีกครั้งเขาได้พบกับชายแก่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นอดีตคนดูแลหมู่บ้าน ชายแก่เล่าว่าหมู่บ้านนี้ถูกสร้างบนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเป็นสุสานเก่าทุกครั้งที่มีคนย้ายเข้ามาวิญญาณที่เคยสิงสถิตจะตามหลอกหลอน จนไม่มีใครทนอยู่ได้ พวกเขาต้องการคืนบ้านของพวกเขา ชายแก่พูดพร้อมสีหน้าหวาดกลัว นัดกลับไปที่บ้านหมายเลข 12 เพื่อค้นหาคำตอบสุดท้ายทันทีที่เขาก้าวเข้าไปในบ้านประตูปิดดังปัง เงามืดเริ่มเคลื่อนเข้ามาหาเขาเสียงกระซิบดังขึ้นจากทุกมุมห้อง ออกไปจากที่นี่ก่อนที่เจ้าจะไม่ได้กลับไป นัดหยิบไฟฉายส่องไปรอบๆ เขาพบกับกล่องเหล็กใบเล็กซ่อนอยู่ในกำแพงภายในมีบันทึกเก่าเล่าถึงพิธีกรรม ที่ผิดพลาด ซึ่งทำให้วิญญาณในสุสานถูกปลุกขึ้นมาและติดอยู่ในหมู่บ้านนี้ นัดนำบันทึกไปให้ชายแก่และทั้งสองตัดสินใจทำพิธีขอขมาในคืนพระจันทร์เต็มดวงเมื่อพิธีเริ่มขึ้นวิญญาณหลายร้อยดวงปรากฏรอบหมู่บ้านเสียงร้องไห้และคำสาปแช่งดังสนั่น หลังจากพิธีจบลงหมู่บ้านก็กลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้งเงาลึกลับและเสียงกระซิบหายไปแต่บ้านหมายเลข 12 ยังคงยืนเด่นอยู่พร้อมคำเตือนที่ชายแก่ทิ้งไว้ให้ แม้พวกเขาจะสงบลงแต่บางครั้งวิญญาณก็ไม่จากไปอย่างแท้จริง ขอบคุณที่ฟังคลิปจนจบฝากกดติดตามด้วยนะครับ